สวัสดีค่ะทุกคนจากสงกรานต์ฟาร์มค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอ Chocolate Cake หน้านิ่ม แป้งเค้ก 160 กรัม เกลือครึ่งช้อนชา เบกกิ้งโซดา 1 ช้อนชา ผงฟูครึ่งช้อนชา ผงโกโก้ 50 กรัม Chocolate Cake หน้านิ่มเป็นสูตรของ แม่ปูขาเกซามูเรนะคะ น้ำตาลป่น 200 กรัม ไข่ไก่ 4 ฟองค่ะ แยกไข่ขาวและไข่แดง น้ำมะนาว 2 ช้อนชา น้ำมันพืช 125 กรัม นมข้นจืด 50 กรัม น้ำ 100 กรัม คนให้เข้ากันค่ะ ตัดกระดาษไขใส่ พิมพ์ค่ะ ช่วงนี้เราเปิดเตาอบไว้ที่ 180 องศา วอร์มเตาไว้ที่ 15 นาทีค่ะ วอร์มเตาอบไว้ประมาณ 15 นาทีค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะไปตีไข่ขาวค่ะ เป็นขั้นตอนอันตรายสำหรับเนื้อเค้ก ระวังอย่าให้ตีเกินจนเป็นเมอแรง ครีมออฟทาร์ทาร์ครึ่งช้อนชา น้ำตาลทราย 100 กรัม ได้ที่แล้วค่ะ กลิ่นวานิลาครึ่งช้อนชา คนให้เข้ากันค่ะ แล้วเทส่วนผสมลงไป ใส่ไข่ขาว ค่อยๆตะลอมเบามือค่ะ ใส่ไข่ขาวอีกครึ่งหนึ่ง จนหมด ตะลอมให้เข้ากัน ช้าๆได้พระเล่มงาม ทาไข่ขาวที่พิมพ์ค่ะ กระดาษจะได้ติด เทส่วนผสมให้ เท่ากันค่ะ ตบเพื่อให้ฟองอากาศแตกค่ะ แล้วนำไปอบที่ ประมาณ 17-20 นาที ถึง 17 นาทีแล้วก็ใช้ไม้จิ้มเนื้อเค้กดูค่ะ ถ้าเค้กสุกมันจะติด เนื้อไม้ขึ้นมา แต่ถ้าเค้กสุกมันจะไม่ติด ก็เอาออกจากเตาได้ค่ะ เพราะว่าเตาอบแต่ละท่านจะไม่เหมือนกัน นำมาผึ่งไว้ให้เย็นค่ะ ทำไอซิ่งกันค่ะ น้ำ ผงวุ้น 1 ช้อนชา คนให้เข้ากันค่ะ ผงโกโก้ 50 กรัม น้ำตาลทราย 200 กรัม นมข้นจืด 200 กรัม น้ำ 300 กรัม แป้งข้าวโพด 40 กรัมค่ะ ขั้นตอนนี้ต้องคนนะคะ ท่องคาถาไว้เลย ต้องคนคน เผลอไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวเค้กจะเป็น หน้าพระจันทร์ ใส่แป้งข้าวโพดกับนมข้นจืด ค่อยๆเทค่ะ สูตรทำเค้ก อยู่ใต้คลิปวิดีโอนะคะ คน เดือดปุ๊บปุ๊บละ นำมาแช่น้ำเย็นเพื่อให้กระจายความร้อนค่ะ แล้วก็คนต่อ ตอนนี้ก็ยังท่องคาถาคนคน กลิ่นวานิลาครึ่งช้อนชา เนย 150 กรัมค่ะ เหล้ารำ 1 ช้อนโต๊ะ ไม่ต้องใส่เยอะเดี๋ยวเมา ถ้าเราคนได้ที่ หน้าเค้กก็จะเรียบ เนียนสวยค่ะ ตัดหน้าเค้กออกค่ะ แล้วราดด้วยไอซิ่งที่เย็นแล้วค่ะ อย่าลืมราดด้านข้างด้วยนะคะ ใช้ป้าย ใส่พิมพ์ประคองค่ะ ปาดหน้าเค้กให้เรียบค่ะ ค่อยๆเบามือ พอเซ็ตตัวแล้วก็แกะพิมพ์ออกค่ะ เก็บใส่กล่อง ใส่ไว้ในตู้เย็นนะคะ ก้อนนี้สำหรับแขกดอย ขอบคุณที่รับชมจากสงกรานต์ฟาร์มค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ